สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ อ้ำก็จะ พาเพื่อนๆนะคะมาดูชมนะคะ อะไรเอ่ยนะคะ ก็ เป็นเหรียญหายากนะคะ ก็ คลิปที่แล้วนะคะ อ้ำก็ทำ แบงค์หายากนะคะ แต่คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะคะ เหรียญหายากนะคะ เหรียญอะไรเอ่ยนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญบาทนะคะ อ่า เหรียญบาท พญาครุฑนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ นี่นะคะ เหรียญบาทนะคะ ซึ่ง อ้ำก็สะสมนะคะ มีทั้งหมดตอนนี้นะคะ สี่สิบ เหรียญนะคะ อ่า ถ้าอันนี้จะเป็น อ่า ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ เป็น อ่า เหรียญพญาครุฑนะคะ อ่า หลายๆท่านนะคะ ก็ รู้จักนะคะ ก็รู้จักแล้วก็ อ่า พกพานะคะ ก็จะเก็บไว้พกพานะคะ อ้ำก็จะมานะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ อ่ะ อันนี้อ้ำมีทั้งหมด สี่สิบ เหรียญนะคะ จะเป็นปีเดียวกันหมดเลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเหรียญหายากนะคะ แล้วก็ อ่า หลายคนนะคะ ก็ เชื่อว่านะคะ เวลาที่พกพาแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกอบอุ่นใจนะคะ เพราะเชื่อว่ามีพลังงานบางอย่างนะคะ ที่สามารถขับไล่นะคะ สิ่งที่ไม่ดีนะคะ อ่า พูดผีปีศาจนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะหรือว่านะคะ บางท่านนะคะ เข้าป่านะคะ อ่า ไปหา อ่า สัตว์นะคะ หรือว่า ไปนะคะ เข้าป่านะคะ ก็จะพกไปนะคะ ก็จะ อ่า พ้นภัยนะคะ ทุกๆอย่างเลยนะคะ เวลาที่เราเจอสิ่งที่ไม่ ที่ไม่ดีนะคะ ค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะบอกว่านะคะ บางท่านบอกว่า สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ก็คือ ห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ก็จะมีความหมายว่ามีกำลังมากนะคะ หรือว่าไม่ต้องปลุกเสกอะไรเลยนะคะ อ่ะ หลายท่านก็เชื่อนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ความเชื่อนะคะ ก็เฉพาะบุคคลไปนะคะ อ้ำก็ขอเป็นกำลังใจว่า อ่า ให้ทุกๆท่านนะคะ ก็ ไปไหนก็ให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดทุกอย่างเลยนะคะ สิ่งดีๆก็เข้ามานะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ของอ้ำมีทั้งหมด สี่สิบ เหรียญนะคะ เดี๋ยว อ้ำก็จะแผนกล้องนะคะ ให้ดูนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ เหรียญบาทนะคะ ชัดไหมเอ่ยนะคะ เหรียญพญาครุฑนะคะ นี่นะคะ สี่สิบ เหรียญนะคะ อ่ะ อันนี้อ้ำวางไว้นะคะ ก็เดี๋ยวอ้ำจะ อ่า เรียงให้ดูนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะเรียงให้ดูนะคะ ทั้งหมด สี่สิบ เหรียญนะคะ ก็ อ่า สะสมไว้นะคะ เอาไว้แบบ อ่า เก็บไว้นะคะ ดูนะคะ เอาไว้ดูนะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็ตามหาอยู่นะคะ นี่เหรียญบาทนะคะ นะคะ เดี๋ยวตาม อ่า อ้ำมาดูชมนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะเรียงไว้นะคะ อ่า ตามอ้ำมาเลยนะคะ ตามมาตามมาค่ะ เดี๋ยวอ้ำจะแพนกล้องนะคะ ให้ดูนะคะ สี่สิบ เหรียญนะคะ เหรียญบาทนะคะ เป็นเหรียญหายากนะคะ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เป็นเหรียญสะสมของอ้ำนะคะ มีทั้งหมด สี่สิบ เหรียญนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญพญาครุฑนะคะ นี่นะคะ อ้ำก็ แผนกล้องให้ดูนะคะ ใกล้ๆนะคะ ค่ะ หลายท่านนะคะ ก็พกติดตัวไว้นะคะ ในกระเป๋าสตางค์นะคะ เดินทางไปไหน ก็จะมีความเชื่อว่าเราจะแคล้วคลาดนะคะ ปลอดภัยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆนะคะ เข้ามา ในชีวิตของเรานะคะ ก็จะพกติดไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น เหรียญสะสมของอ้ำนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็ สี่สิบ เหรียญนะคะ ก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งอ้ำเองก็มีเหรียญอื่นๆอีกนะคะ แต่ คลิปนี้นะคะ อ้ำก็เอามาเฉพาะปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ นำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ เป็นเหรียญพญาครุฑนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อ่า ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ อ้ำก็ขอให้นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ อั้ม กิตติคุณนะคะ ที่ผ่านมานะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับอั้มนะคะ อั้มกราบขอบพระคุณ มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้านะคะว่าอั้มจะนำคลิปอะไรน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านเลยนะคะ ค่ะก็ขอให้สิ่งดีๆนะคะอยู่กับทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ